ดี
ครับผม
สามสองรับมาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงาน
มันอบอุ่นมากเลยเนี่ย
โอ้โหใหม่ตัวสดใหม่
โอ้โหก็เป็นของเล่นที่เราแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีแบบตัวเลือกเยอะขนาดนี้ครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดแบบเจ็ดธีมแปดธีมแล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกัน แล้วก็ของมีเยอะมากครับ วันนี้ลงของวันแรกก็ผมว่าน่าจะหมด
ผมเล็งไว้เยอะแยะเลยตอนนี้คือมาเวลกำลังมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้แล้วคือดิสนีย์เนี่ยเพิ่งครบร้อยปีไปด้วยกำลังฮิตเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มีโอกาสไปเดินสำรวจกันบ้างแล้วบางคน
ครับผม
บรรยากาศในร้านเป็นไงฮะ
ใหม่มากสะอาดมาก
ใช่ใช่
ใหม่จริง
ไอการมันมีอะไรด้วยนะ ทรี ดี อ่ะ
ใช่ใช่เราสามารถสมมติว่าเราเอากล่องหนึงมาใช่ไหมครับเราสามารถรู้ว่าเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเป็น ทรี ดี เป็นแบบสามมิติให้เราดูเลย
เอากล่องไปแบบ
ได้เลยว่าถ้าต่อมาจะเป็นรูปแบบไหน
ใช่
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ดี
ทุกอย่าง
อะไรนะมันสามารถแบบสามร้อยหกสิบ
เออ
สามร้อยหกสิบแล้วเป็นสามมิติด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสมมตินะเราเห็นกล่องนี้เราอยากได้แต่ไม่รู้มันจะขนาดประมาณไหน รูปร่างมันยังไง สามารถเอามาเอามาแบบ
สแกนได้เลย
พี่กราฟสนใจตัวไหนสุดโลก
ยังไม่รู้แล้วยังเลือกไม่ถูกมันเยอะมากของเยอะจริง
ไปหาสนามฟุตบอลมาต่อสักสนาม
หลุดเหรอเดี๋ยวกราฟหลุดเหรอ
ไปหาสนามฟุตบอลมาต่อสักสนามไหม
มันมันมัน
มันนาน
มันน่าจะนานไปหน่อย
ฝากฝากแฟนๆ Lego มาเป็นของที่
ครับ
ฝากแฟนๆ Lego มา
ครับก็สำหรับใครที่ชอบ Lego นะครับ หรือว่าชอบแบบหาเรียกว่าอะไรเป็นของสะสมก็ได้เป็นของแต่งบ้านก็ได้นะครับผมก็ตอนนี้ก็เปิดช็อปใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับก็มาเลือกซื้อเลือกเก็บสะสมกันได้นะครับผมอย่าลืมมาดูนะครับแฟน Lego ครับเย้
ไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ย ไม่ได้แล้วตอนนี้แย่เลยสงสารน้องกันแล้ว น้องกันมองกลางอย่างเดียวลูกไม่ต้องมองเออไม่ต้องไปฟัง
มองตรงๆอย่างเดียวเหรอ
ด้านนี้ได้ไหมล่ะเอาไม่ต้องมองหน้า ไอ้ที่เห็น